เอามาแล้ว <laughs> มาแล้วครับหน่วยรบพิเศษโอ้ โหเสียงดังคกคักคกคัก
โอ้บหาลุงเทศดิเฮีย
จะไปบุกที่ไหนอ่ะ เอ๊ะ
ฮะ
จะพากันไปบุกที่ไหน
โอ้โห
จะพาจะไปบุกที่ไหน
นึกว่าอาหารญี่ปุ่นเนาะ
โอ้เหมือนจะไปรบเลยอ่ะดู หน้ากาก
นึกว่าทหารเรือเนาะ
อะไรนะอาหารอะไรนะ
ทหารเรือ
เงินเดียว
ของไอ้ติ
ลงแล้วปลาตีล่ายัง
น้ำมันขึ้นสูงเนาะ
โอเค
ของแท้ครับของแท้
ใหญ่ไหมเอามือแผ่สิ ของแท้แท้ว่าของแท้แท้ว่า หันหน้ามาทางนี้สิ เออ
ผ่านกล้องครับผ่านกล้อง
สุดยอด โอเคคีบออก อ่ะจับละ
ใหญ่อยู่วะ
นี่พอย
ปล่อยเลย
ตอนนี้เล็กนะฮะ
อ่ะ ปล่อย จุ้มใหญ่
เขาท้องนะครับพอดี
รุ่น
คอยติดตาม ซี เค ชิวไปดิ อันนี้ลงเพจ โอ้โหใหญ่วะ
อันนี้แรงฮะแรงแรงปั้นเหยื่อฝึกปั้นเหยื่อกันนะ
ฝึกเป็นเหยื่อที่เร็วที่สุดในโลก
โอเค
พลัง รู้ป่าวะมอด มันฝนจะตกว่ะรู้แว่นมันมืดว่ะ
มาตกปลานะ วันนี้มาตกปลากัน สามคนนะฮะดูบรรยากาศนะครับการตกปลา บรรยากาศการตกปลาของเราสิบเอ็ดหลังนะฮะวันนี้ มอสใส่แว่นตาเดี๋ยวหาย ตอนนี้เรามาหายกัน นี่ครับคนหล่อนะครับฝ่ายปั้นเหยื่อใส่แว่นตาดำนะครับ
ฝนจะตกหรือเปล่าไม่รู้ มันมืดไงไม่รู้
ตายละ อันนี้หน่วยหน่วยป้องกันหลักเลย หน่วยอยู่อยู่ฝ่ายหลัง หน่วยที่ป้องกันนะ ตอนนี้เรามาอยู่กับ สามชีวิตหน่วยจู่โจมปลาหน้าดินนะฮะเราเล่นหน้าดินครับ มีทั้ง chopper นะฮะ แล้วก็ นู่นครับ ไอ อะไรนะ ถูกไหม ตอนนี้ดูครับ อันนี้ อันนี้หัวหน้าหน่วยนะฮะ อันนี้กองกองลุ้นนะฮะ ทีนี้เรามาดูกอง กระสุนของเราหน่อยครับ ปึ๊บ หันหน้าขึ้นมาสิหน่วยกระสุน
หน่วยกระสุน
หน่วยกระสุน หน่วยกระสุน
โอ้โห ของแท้ของแท้
นี่
ของแท้ของแท้
My God.
ไม่ใช่ไม่ใช่ของ
หน่วยกดก็
นี่ครับมันก็ อันนี้หน่วย
ปันแมงปอไอ้ปัน ปันแมงปอ
ไม่ปลอม
Oh my God.
ตายแล้วตาย
นะลูกเดียวได้ไหมนะเอ้ย
ไม่ได้หายทำ แหละ จาก
มันไปแล้วเหรอยังจะตูนนะไวจังเลยแล้ววะ โอ้
โซนโซนโซนใครอีเซอร์
โซนโซนโซน
เอ้ยวีวีวี
กูไปยังเขาวะ
โอ้ชูชาเล่
โอ้ทะเล
ได้แรงคนใหม่แล้วเอ้ย ช่วยช่วย
คน คนไม้เลย คนไม้เลย คือคนน้อย
ชาเล่มานะ
여기 여기 한국 사람.
อืมฮันกุก
บอกว่าภาษีใส่สีเลี้ยงนะ ก็สีใส่กันเลี้ยงแล้วมันกินกัน
อืม